มวยไทย เอกลักษณ์ไทย แม่ไม้และลูกไม้ ไม้มวยไทยเป็นศาสตร์และศิลป์ของการเคลื่อนไหวส่วนต่างๆของร่างกาย ซึ่งต้องผ่านการฝึกฝนให้เกิดความชำนาญ จนสามารถพลิกแพลงเป็นท่ามวย แล้วตั้งชื่อท่ามวยเหล่านั้นเป็นไม้มวยต่างๆ เพื่อให้จดจำง่าย แม่ไม้และลูกไม้ จัดเป็นหนึ่งในประเภทของไม้มวยไทยที่จัดแบ่งเป็นหมวดหมู่ ตามลักษณะท่าทางและการใช้ส่วนต่างๆของร่างกายมาเป็นศิลปะการต่อสู้และป้องกันตัว ซึ่งขึ้นอยู่กับครูมวยแต่ละท่าน บ้างก็แบ่งเป็นกลมวย เชิงมวย หรือไม้ครู ไม้เกร็ด แม่ไม้มวยไทย เป็นท่าของการใช้ศิลปะมวยไทยที่สำคัญที่สุด อาจแบ่งได้ถึง สิบห้า ไม้ นอกจากนี้ยังเป็นพื้นฐานสำคัญที่ต้องฝึกหัดเรียนรู้เป็นอย่างดีก่อน จึงจะสามารถพลิกแพลงแตกลูกออกเป็นลีลาลูกไม้ต่างๆได้ดี ลูกไม้มวยไทย นับเป็นลีลาชั้นเชิงมวยที่ละเอียดอ่อน พลิกแพลงแตกลูกออกไปจากแม่ไม้ ซึ่งนักมวยต้องมีทักษะการใช้แม่ไม้ได้เป็นอย่างดี ประกอบกับใช้สติปัญญาและปฏิภาณไหวพริบมาพลิกแพลงเป็นท่ารับและท่ารุก ซึ่งอาจแบ่งได้ สิบห้า ไม้เช่นกัน เมื่อนักมวยฝึกฝนจนสามารถใช้สติปัญญาและปฏิภาณไหวพริบ นำแม่ไม้และลูกไม้มวยไทยมาใช้ร่วมกันได้อย่างเป็นธรรมชาติ เคลื่อนไหวได้อย่างคล่องแคล่วว่องไว ขณะเดียวกันก็สุขุมลุ่มลึก ทั้งในการรับและการรุก ก็นับได้ว่าเป็นมวยอย่างแท้จริง ศิลปะการใช้หมัด ศิลปะการใช้หมัดเป็นหนึ่งในนวอาวุธที่ถือเป็นพื้นฐานของการฝึกหัดมวยไทย สามารถใช้ได้ง่ายและรวดเร็ว มีสามลักษณะคือ หมัดตรง หมัดเสย และหมัดเหวี่ยง หมัดตรง หมายถึงการชกหมัดออกไปจากไหล่ ให้เป็นทิศทางตรงไปสู่เป้าหมาย มีสองลักษณะคือ หมัดตรงหน้า และหมัดตรงหลัง หมัดตรงหน้าหมายถึงการชกหมัดที่อยู่ด้านหน้าตรงไปยังเป้าหมาย ถ้าจดเหลี่ยมขวาหมัดตรงหน้าคือหมัดซ้าย ถ้าจดเหลี่ยมซ้าย หมัดตรงหน้าคือหมัดขวา ปกติจะมีน้ำหนักเบากว่าหมัดตรงหลัง แต่มีความรัดกุมและรวดเร็วกว่า หมัดตรงหลัง หมายถึงการชกหมัดที่อยู่ด้านหลังตรงไปยังเป้าหมาย ถ้าจดเหลี่ยมขวาหมัดตรงหลังคือหมัดขวา หมัดตรงหลังจะหนักหน่วงและรุนแรงกว่าหมัดตรงหน้า หมัดเสย หมายถึงหมัดที่ชกโดยการงอและเกร็งข้อศอก แล้วหงายหมัดชกเสยขึ้น ทิศทางของหมัดจะออกจากด้านล่างสู่ด้านบน ใช้ได้ดีเมื่อเป้าหมายอยู่ใกล้ เช่น การเข้าคลุกวงใน มีสองลักษณะคือ หมัดเสยสั้นหรือสอยดาว และหมัดเสยยาว หรือพระกาฬเปิดโลก หมัดเสยสั้นหรือสอยดาว หมายถึงหมัดที่มีลักษณะงัดจากล่างขึ้นบนตรงๆ ถ้าใช้น้ำหนักตัวและแรงส่งของขาช่วยจะเป็นหมัดที่มีความหนักหน่วงมาก หมัดเสยยาวหรือพระกาฬเปิดโลก หมายถึงหมัดที่เสยเฉียงจากล่างขึ้นบน ในลักษณะที่แขนงอเป็นมุมป้าน มักใช้โจมตีส่วนบนของร่างกายคู่ต่อสู้ การใช้หมัดที่สำคัญยังมีอีกหนึ่งลักษณะ คือหมัดเหวี่ยงที่จะกล่าวในลำดับต่อไป ศิลปะการใช้หมัด นอกจากหมัดตรงและหมัดเสยแล้วยังมีการใช้หมัดในอีกแบบหนึ่งคือหมัดเหวี่ยง หมัดเหวี่ยง หมายถึงการชกหมัดโดยการงอและเกร็งข้อศอก แล้วเหวี่ยงหมัดออกไปเป็นวิถีโค้งในแนวราบขนานกับพื้นดิน อาจจะคว่ำหมัดตั้งหมัดหรือฟาดกลับหลังหมัดก็ได้ แต่พยายามให้สันหมัดถูกเป้าหมาย มีสี่ลักษณะคือ หมัดเหวี่ยงสั้น หมัดเหวี่ยงยาว หมัดเหวี่ยงกลับ และหมัดเหวี่ยงคว่ำหรือหมัดโขก หมัดเหวี่ยงสั้น ใช้ได้ดีในระยะประชิด เมื่อคู่ต่อสู้ปิดป้องกำบังส่วนต่างๆ เช่นคู่ต่อสู้ยกมือป้องกันใบหน้าตรงๆควรใช้หมัดเหวี่ยงสั้น เพราะหมัดนี้จะโค้งผ่านแขนคู่ต่อสู้เข้าสู่ใบหน้าหรือปลายคาง หมัดเหวี่ยงยาว ใช้ชกเป้าหมายที่อยู่ไกลออกไป คือบริเวณปลายคางใบหน้าและท้ายทอย หมัดเหวี่ยงยาวสามารถชกได้ทั้งด้วยหมัดหน้าและหมัดหลัง หมัดเหวี่ยงกลับ เป็นหมัดที่เหวี่ยงไปในทิศทางหนึ่งแต่พลาดเป้าแล้วจึงเหวี่ยงกลับสวนทิศทางเดิม หมัดนี้แม้จะไม่รุนแรงถึงกับสามารถทำให้คู่ต่อสู้บาดเจ็บ แต่ก็มีผลทำให้เสียจังหวะในการต่อสู้ได้ หมัดเหวี่ยงคว่ำหรือหมัดโขก เป็นหมัดเหวี่ยงจากบนลงล่าง เป้าหมายคือบริเวณศีรษะหรือใบหน้าของคู่ต่อสู้ นิยมใช้หมัดหลังเพื่อให้วงของการเหวี่ยงกว้างขึ้น มีทั้งหมัดโขกยาวและหมัดโขกสั้น ศิลปะการใช้หมัดเป็นหนึ่งในศิลปะการใช้หมัดเท้าเข่าศอกที่ต้องฝึกให้ถูกวิธีและมีความชำนาญสูงเพื่อใช้ได้ทุกสถานการณ์